สวัสดีครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์เชียงเภาชิตนะครับวันนี้ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องครบเครื่องเรื่องวิจัยนะครับก่อนอื่นผมขอพูดนิดนึงว่าการวิจัยเนี่ยมันเป็นเครื่องมือที่สำคัญนะครับที่จะนำองค์ความรู้ใหม่เนี่ยมาช่วยในการพัฒนาประเทศพัฒนาหน่วยงานต่างๆนะครับหน่วยงานถ้าเรามีการพัฒนาได้ประเทศก็จะพัฒนาตามไปด้วยนะครับทีนี้การวิจัยเนี่ย ก็เป็นกระบวนการที่มีระบบนะครับมีระบบใช้วิธีการทางวิทยาศาสตร์นะครับในก็มี 6 ขั้นตอนย่อยๆก็คืออันที่1คือกำหนดประเด็นปัญหาอันที่2ก็คือศึกษาทฤษฎีและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องแล้วก็ออกแบบการวิจัยนะครับก็มีออกแบบวิธีการวิจัยออกแบบวิธีการเลือกใช้ข้อมูลจากนั้นก็ไปรวบรวมข้อมูลวิเคราะห์แล้วก็นำเสนอผลการวิจัยนะครับ วิจัยคร่าวๆนะครับคร่าวๆก็คือแบ่งเป็น2ประเภทคือวิจัยบริสุทธิ์วิจัยประเภทนี้ก็คือตอบสนองความอยากรู้ของตนเองเท่านั้นไม่ได้นำประโยชน์ไปใช้เท่าไหร่นะครับแต่ข้อดีก็คือจะได้องค์ความรู้ใหม่องค์ความรู้ใหม่หรือทฤษฎีนะครับส่วนที่2เป็นวิจัยประยุกต์วิจัยประยุกต์ก็เป็นจุดมุ่งหมายก็คือเพื่อที่นำประโยชน์ไปใช้ถ้าเป็นนำประโยชน์ไปใช้แก้สถานการณ์เร็วๆก็เป็นเขาเรียก AR หรือ Action Research นะครับ ทีนี้ ตะกี้ผมพูดถึงว่าการกำหนดปัญหาวิจัยนะครับการกำหนดปัญหาวิจัยเนี่ยมันจะเริ่มจากภาพกว้างปัญหากว้างๆเสร็จแล้วก็จากนั้นก็ทำมันให้มันแคบลงมาแคบมาจนถึงวัตถุประสงค์ของการวิจัยนะครับเวลาการกำหนดปัญหาวิจัยต้องเขาเรียกว่าพีระมิดหัวคว่ำนะครับต้องทำแบบนี้หรืออีกกรณีหนึ่งเขาเรียกว่า Hourglass Notation of Research หรือนาฬิกาทรายมันจะเป็น shape นะครับอย่างเช่นเริ่มต้นด้วยก็มีคำถามวิจัยก่อนแล้วก็ทำโฟกัสให้มันแคบลงแล้วก็มา นิยาม ปฏิบัติการก่อนแล้วก็ไป observe ก็คือไปเก็บข้อมูลมาแล้วก็วิเคราะห์เก็บข้อมูลแล้วก็วิเคราะห์ด้วยแล้วก็ขณะเดียวกันก็ สรุปผลแล้วก็จากนั้นก็สรุปสู่ประชากรกลุ่มเป้าหมายที่เราสนใจจะศึกษานะครับ การวิจัยเนี่ยมันต้องมีการเลือกใช้สถิติ นะครับสถิตินี้ก็เป็นตัว ที่เป็นเครื่องมือนำมาตอบวัตถุประสงค์หรือตอบคำถามของการวิจัยนะครับในภาพนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณศาสตราจารย์ดร.นงลักษณ์วิรัชชัยเป็นอย่างสูงที่ได้นำ สไลด์ของท่านมาซึ่งเป็นสไลด์ที่ สถิติในโลกนี้ก็อยู่ที่นี้เท่านั้นนะครับเริ่มจาก Hotelling Tree ก่อนนะครับก็เป็นการแจกแจงแบบ เขาเรียก เบ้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 หน่อยๆจากนั้นก็เป็น T-test T-test ก็คือเป็นการทดสอบค่าเฉลี่ยเกี่ยวกับประชากร2กลุ่มซึ่งเราก็จะแยกเป็นกลุ่มที่เป็นอิสระกันกับไม่อิสระกันถ้าอิสระกันก็คือเช่นเพศชายและเพศหญิงมีความ พึงพอใจต่อการใช้บริการห้องสมุดแตกต่างกันหรือไม่อย่างเงี้ยก็คือเพศชายแต่ว่าเกิดถ้ามันไม่อิสระกันก็คือเช่นเราทดสอบนักเรียนว่า ก่อนเรียนหลังเรียนเนี่ยผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเนี่ยสูงขึ้นหรือเปล่า เราก็ใช้สถิติอีกประเภทหนึ่งไว้เป็นอันนี้ independent sample t-test กับ pair sample t-test จากนั้นก็ ใหญ่ขึ้นมาหน่อยเป็นประชากรตั้งแต่ 2 กลุ่มขึ้นไปนะครับก็จะเป็นตระกูลของ ANOVA Analysis of Variance มันก็จะมี ANCOVA MANOVA ถ้าเกิด ANOVA เนี่ยคือตัวแปรต้นตัวเดียว ตัวแปรตามตัวเดียว เช่น เพศที่ต่างกันส่งผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนต่างกันหรือไม่ เพศมีตัวแปรเดียว แล้วก็ผลสัมฤทธิ์ก็ตัวแปรเดียวนะแต่ถ้าเกิด เป็น นำหน้าด้วยตัวเอง MANOVA ก็เป็นเช่นว่า วิธีการสอนที่ต่างกัน ส่งผลต่อผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน หรือเจตคติต่อนักเรียนแตกต่างกันหรือไม่เห็นจะมีตัวแปรตามเป็น 2 ตัว ตัวแปรต้นตัวเดียวนะครับ พวกตระกูล MANOVA นะครับ ถ้าเป็น MANCOVA มีคำว่า co ว่าก็ถ้ามี covariate อันนี้ก็จะมีตัวแปรที่เราไม่ได้ศึกษา ตัวแปรเกิน เช่น ความมุ่งมั่นของนักเรียนอะไรเงี้ยเข้ามาเกี่ยวข้อง ตัวแปรนี้ถ้าเราไม่ได้ศึกษามัน อาจจะส่งผลต่องานวิจัยเรา เราก็นำมันเข้ามาศึกษาร่วมด้วย ก็จะทำให้งานวิจัยเราเกิดเขาเรียกความแม่นยำหรือ precision มากขึ้นนะครับ จากนั้นก็ เริ่มไปที่ multiple regression MRA อันนี้เป็นตัวเป็น สถิติที่ ทดสอบอิทธิพลของตัวแปรอิสระที่มีต่อตัวแปรตาม เช่นเราบอกว่าเอาง่ายๆเอาทางเศรษฐศาสตร์ก็ได้นะ เช่น อุปสงค์หรือ ความต้องการซื้อเนี่ย ขึ้นอยู่กับ ราคาขึ้นอยู่กับรายได้รสนิยมอะไรฤดูกาลอันนี้อันจะมีตัวแปรอิสระหลายตัวแล้วตัวแปรตามตัวเดียวนะครับตระกูลนี้เขาจะเรียกว่า multivariate นะครับแต่ที่พูดไปตะกี้พวก ANOVA พวกANOVA one way หรือ two way ก็ตามเราเรียก univariate นะครับ univariate จากนั้น ใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็เป็น factor analysis cluster นะครับ อันนี้ก็การ factor ก็คือเป็นการจัดกลุ่มของตัวแปรที่มัน มีความสัมพันธ์กันนะให้อยู่ในกลุ่มเดียวกัน ประโยชน์ของเขาก็คือถ้าเรามีตัวแปรมากมาย ข้อคำถามเราเยอะมากมายเลย แต่ว่าเรา ทฤษฎีก็ไม่มีรองรับ เราก็สามารถเอาตัวแปรเหล่านี้มาจัดกลุ่มด้วยทำการ factor analysis นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือ ก็มาช่วยได้สถิติที่ผมกล่าวมายังไม่ถึง SEM นะกล่าวมาก่อนเนี้เขาเรียกว่าสถิติเป็น parametric สถิติที่อิงกับค่าพารามิเตอร์ หมายความว่า ในการที่เราจะนำสถิติเหล่านี้มาใช้เนี่ยมันจะมี assumption มีข้อสมมุติอยู่ว่า 1. ตัวแปรต้องมีการแจกแจงแบบโค้งปกตินะ 2. ถ้าเป็นregression หรือ การวิเคราะห์การถดถอยก็คือตัวแปรอิสระต้องมีไม่สัมพันธ์กันเองนะตัวแปรต้องไม่สัมพันธ์กัน ค่าความแปรปรวนของตัวแปรอิสระก็ต้องคงที่อะไรประมาณนี้นะครับ แต่สถิติที่จะมาช่วยอีกอันนึงแต่ว่า ความน่าเชื่อถือก็จะน้อยกว่าสถิติที่ใช้พารามิเตอร์ก็คือ non parametric statistics นะครับก็เป็นสถิติที่ เขาเรียกว่าถ้าเรามันก็มาช่วยเราแหละ แต่ว่า ถ้าเรานำมาใช้ก็ความน่าเชื่อถือในการวิจัยเราก็จะลดลงนิดนึง แต่ว่า มาช่วยตอบคำถามวิจัยเราได้ เช่น ตัวแปรประชากรเราเนี่ยทำยังไงมันก็ไม่มีการแจกแจงแบบโค้งปกติ assumption ก็ไม่ได้ก็เลยก็ต้องหันไปเพราะว่า บางทีเขาเรียกว่าไอ้สถิติตัวนี้เขาเรียกว่า distribution free statistics ก็คือไม่อิงกับค่า การแจกแจงเลย จากแจกแจงแบบทวินาม หรือแจกแจงแบบพัวซองแบบไหนก็ได้จะนำสถิติตัวนี้มาใช้นะครับ จากนั้น มาเป็นสถิติตัวหนึ่งเขาเรียกว่า HLM Hierarchical Linear Modeling ปกติเนี่ยเวลาคนทำวิจัยถ้าไม่ได้ เขาเรียกว่าไม่ได้ตระหนักถึงการนำตัวอย่างมาใช้เนี่ยตัวอย่างเนี่ยที่เรามาใช้นะมันมีหลายระดับนะอย่างมหาลัยธุรกิจบัณฑิตเราก็จะมีระดับผู้บริหาร ก็คือทั้งอธิการบดี ผู้อำนวย รองอธิการบดี ผู้อำนวยการหลักสูตร แล้วก็อาจารย์ประจำ จนถึงตัวนักศึกษาเอง มีหลายระดับสถิตินี้ตัวนี้จะมาแยกระดับให้เรา ซึ่งทำให้งานวิจัยของเราเนี่ยมันสามารถที่จะ แยกแยะหรือตอบคำถาม ได้ดีมากขึ้นนะครับ ปกติเท่าที่เห็นเขาทำส่วนทำ regression เนี่ย ไปถามทุกคนเลย ทุกคนทุกระดับแล้วก็มาทำเป็น regression อันนี้ถ้าเปิดผมดูแล้วมันอาจจะไม่ถูกต้องก็มาแก้ปัญหาโดยใช้ HLM Hierarchical Linear Modeling อันลักษณะแบบนี้เล่าให้ฟังว่ามันจะเริ่มแบบนี้ สมมุติว่า ทางระบบการศึกษานะมันจะเริ่มสพฐ สพฐเสร็จก็จะ ไปสู่สำนักงานเขตการศึกษา สำนักเขตการศึกษาก็มาโรงเรียน มาโรงเรียนเสร็จ ในโรงเรียนก็จะมีห้องเรียน ห้องเรียนจนถึงตัวนักเรียนเห็นไหมจะแบบ nested ลงมาเรื่อยๆ nested ลงมาเรื่อยๆนะครับสถิติตัวนี้ก็มีประโยชน์นะครับ อีกตัวหนึ่ง เป็นสถิติที่ นิยมใช้เยอะมากพอสมควรในปัจจุบันก็คือstructural equation modeling นะครับ หรือภาษาไทยเขาเรียกว่าสมการโครงสร้างเชิงเส้น อันนี้ก็คือ มันมาช่วยในกรณีที่มันมีตัวแปรส่งผ่านกันมากมาย ตัวแปรอย่างกรณี regression เนี่ย มันจะส่งผ่าน x ส่งผลต่อ y direct เลย แต่ถ้ามันมี x ส่งผลต่อ y มั่งแต่ x ส่งผลต่อ z แล้วไปหา y จะมีทั้ง indirect กับ direct พวกนี้ สักไอ SEM เนี่ยเขาเรียกว่า SEM ตัวย่อนะ จะมาช่วยเราได้นะครับ ทีนี้มาดูการออกแบบการวิจัยนะครับ การออกแบบการวิจัย 1ออกแบบวิธีการวิจัย วิจัยเราจะเป็น สิ่งที่เราทำมานี้จะเป็นวิจัยแบบ survey ไหมเชิงสำรวจไหมหรือจะเป็นเชิงทดลอง เชิงทดลองมันแยกเป็น 2 แบบอีกนะครับ เชิงทดลองแบบ true การทดลองอย่างแท้จริงเลยก็คือสามารถ control ทุกอย่างในห้องผลมากกระทำในห้องแลบ control อุณหภูมิอะไรได้ทุกอย่างนะครับ ถ้ากึ่งทดลองก็ส่วนมากก็จะศึกษากับเกี่ยวกับมนุษย์กับคนเรา เพราะว่าเราไม่สามารถ เขาเรียกว่าควบคุมพฤติกรรมของคนได้ เพราะฉะนั้นก็เป็น quasi นะกึ่งทดลอง หรือจะเป็นวิจัยเชิง กรณีศึกษา วิจัยเกี่ยวกับ พัฒนาการอะไรพวกนี้ก็ออกแบบตามที่คำถามวิจัยเรามีนะครับ จากนั้นก็ ออกแบบการเลือกตัวอย่าง คือทำไมเราต้องออกแบบการเลือกตัวอย่าง ในการเลือกตัวอย่างเนี่ยตัวอย่างที่มันจะเป็นตัวอย่างที่ดีของประชากรน่ะมันต้องมีคุณสมบัติครบถ้วนตามประชากรที่มี เช่น ประชากรมีเพศมีอายุมีรายได้ มีการศึกษา ตัวอย่างก็มีครบถ้วน เขาถึงมีการออกแบบ ทีนี้การสุ่มตัวอย่างมันมี2แบบนะครับ2แบบก็คือ อิงกับความน่าจะเป็นกับไม่อิงกับความน่าจะอิงกับความน่าจะเป็นกับไม่อิงนะครับ ถ้าเราอิงกับความน่าจะเป็นมันจะมี4แบบก็คือ1ถ้าประชากรเราเนี่ยกระจาย พอๆกัน มีความรู้เท่ากัน มีคุณวุฒิอะไรเท่ากัน เราก็ใช้การสุ่มแบบง่าย simple random sampling นะครับ หรือใช้วิธีสุ่มแบบมีระบบ อย่างเช่น เราอยากจะสอบถามว่าในห้องสมุดเราเนี่ย พนักงานหรือเจ้าหน้าที่บรรณารักษ์เนี่ยให้การบริการเป็นอย่างไร เราอยากจะถามผู้ที่มาใช้บริการ เราก็ใช้ว่าอ้าวฉันจะเข้ามานั้นฉันถามทุกๆ5คน อันนี้คือแบบมีระบบ จากนั้นก็ สุ่มแบบแบ่งเป็นชั้นภูมิ แบ่งเป็นชั้นภูมิก็หมายความว่า ในชั้นภูมิเดียวกันเนี่ยคุณสมบัติต้องเหมือนกัน แต่ถ้าต่างชั้นภูมิกันคุณสมบัติต่างกัน อย่างเช่น ยกตัวอย่างว่าเราอยากจะรู้ วิธีการสอนของอาจารย์เชียงเนี่ย กับ กับนักศึกษาแต่ สี่ห้อง สี่ห้อง สี่ห้องหมายถึง หลักสูตรเดียวกันนะสี่ห้อง หลักสูตรเดียวกันเนี่ยในแต่ละห้องเนี่ยกันคุณสมบัติเหมือนกันเพราะเราคัดมาแล้ว ว่าต่างกันไหมอันนี้เราก็แบ่งเป็นชั้นภูมิเป็น4ชั้นภูมิจากนั้นเราก็เลือกตัวอย่างจากแต่ละชั้นภูมิมาโดยใช้วิธีการสุ่มแบบง่ายอันนี้ก็เป็นตัวแทนที่ดีละ อีกกรณีหนึ่งแบบ cluster sampling cluster นี่ก็ หลักการก็คือ ในกลุ่มประชากรเดียวกันอ่ะจะมีการมีแตกต่างกันอ่ะแตกต่างกัน ถ้ายกตัวอย่างก็คือ ถ้าเป็นประเทศไทยก็คือ ภูมิภาค แต่ละภูมิภาค แตกต่างกันนะแตกต่างกันแล้วก็ภูมิภาคเสร็จแล้วก็มาถึง จังหวัด จังหวัดก็มาเป็นอำเภอ อำเภอแล้วก็มาเป็นตำบล ตำบลแล้วก็หมู่บ้านพอหมู่บ้านจนถึงครัวเรือนเราถึงจะได้หน่วยตัวอย่างเพราะฉะนั้นอันนี้คือแบบคลัสเตอร์นะครับ ถ้าเราทำแบบนี้แล้วเราจะได้ตัวอย่างที่มีคุณสมบัติครบถ้วนตามประชากรที่มีในเมื่อตัวอย่างมันมีครบถ้วนเสร็จเราไปทำอะไรก็ตามไป test สถิติหรือไปสรุปอย่างไรมันก็จะตรง เกิด precision อย่างที่พูดมาตะกี้นี้นะครับต่อไปออกแบบเครื่องมือนะครับในการเก็บรวบรวมเครื่องมือ เครื่องมือเราอาจจะเป็นแบบสอบถามแบบบันทึกแบบสังเกตอะไรก็ได้นะครับถ้าเป็นเครื่องมือเนี่ยเขาจะมีคุณสมบัติอยู่2ข้อ ข้อที่1ก็คือมีความตรง ต้องตรงในสิ่งที่ต้องการวัด นะครับอีกอันนึงคือความเที่ยงหรือบางทีเขาเรียกความเชื่อมั่นนะครับ ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะ ถ้าเราจะชั่งน้ำหนัก เราก็ต้องเอาตาชั่งมานะตาชั่งนะคือตรงแหละ ถ้าตาชั่งนั้นอ่ะมันมีความเชื่อมั่นหรือมีความเที่ยง ถ้าเรา ผมหนัก61ผมขึ้นไปขึ้นตาชั่งลงตาชั่ง10ครั้ง20ครั้ง ถ้ามันได้61หมดแสดงว่าเครื่องมือชิ้นนั้นก็คือมีความเชื่อมั่นความเที่ยงอันนี้ยกตัวอย่างนะเช่นเดียวกันก็คือถ้าเป็นแบบสอบถาม questionnaire เราตามหลักก็บอกว่าไป try out นะไป pilot study 30 คน ไปทำ30 คนนั้นน่ะ ดูซิว่าคนที่มีทัศนคติเหมือนกันนะจะตอบเหมือนกันไหมใน30 คนนั้นนะถ้าตอบเหมือนกันแสดงว่าเครื่องมือนั้นมีความเชื่อมั่นแต่ว่าทัศนคติเหมือนกันไปตอบ5แต่อีกคนเข้าใจผิดข้อคำถามไปตอบ1อันนั้นแสดงว่าเครื่องมือเราขาดความเชื่อมั่นนะครับ ความตรงวัดยังไงล่ะถ้าเป็นพวกแบบสอบถามก็1ใช้ผู้เชี่ยวชาญมาดูค่า IOC ก็ว่ากันไปนะใช้ผู้เชี่ยวชาญนะครับหรือถ้าเป็นสถิติขั้นสูงหน่อยเขาใช้ Confirm Factor CFA เป็นตัววัดความตรงก็ได้นะครับ จากนั้นก็ ออกแบบการวิเคราะห์ข้อมูล อันนี้ก็ ส่วนมากก็ทุกคนก็จะ แบบ จะมีความลำบาก เอ๊จะทำยังไงดีเนาะวิเคราะห์ข้อมูลถึงจะตอบคำถามวัตถุประสงค์ได้ขอบคำถามวิจัยได้ตรง มันก็จะเป็น สมมติว่าข้อมูลเรา ตัวแปรเป็นตัวแปรเชิงปริมาณทั้งคู่ เราอยากจะหาความสัมพันธ์มัน เราก็ใช้ Pearson correlation ถ้าข้อมูลเราเป็นข้อ ตัวแปรเชิงคุณภาพทั้งคู่ category ทั้งคู่ เราอยากจะหาความสัมพันธ์มัน เราก็ใช้ Pearson chi-square หรือถ้าเกิดเราต้องการทดสอบความแตกต่างของค่าเฉลี่ยของกลุ่มประชากร 2 กลุ่มที่เป็นอิสระกันก็บอกว่าใช้independent sample t-test นะครับ แล้วก็หรือตั้งแต่ 3 กลุ่มขึ้นไปก็ใช้ analysis of variance หรือ ANOVA อย่างที่ว่านะครับ อีกอันนึงก็คือก็อย่างที่เล่าไปตรงตารางของตรงกราฟของท่านอาจารย์นงรักนั่นแหละว่า ก็ดูว่า คำถามวิจัยกรอบแนวคิดของเราเป็นอย่างไร แล้วก็มาเลือกสถิติให้มันตรงนะครับ ทีนี้หลักอีกอันหนึ่งส่วนมากจะเป็นใช้กับการวิจัยเชิงทดลองนะครับ หลักของ Max Min Con Max Min Con นะครับ ผมก็จะมีสามวงกลมนะครับ วงกลมซ้ายมือก็เป็น independent variable ก็ตัวแปรอิสระ หรือบางทีเขาเรียกตัวแปรต้นเนาะ อันวงกลมสีเขียวก็เป็นตัวแปรตาม แล้วก็อีกวงกลมหนึ่งก็เป็นerror variance นะครับ หรือ extraneous variable ก็คือเป็นตัวแปรที่เราไม่ได้ศึกษามัน แต่มันมาเกี่ยวข้องกับงานวิจัยของเรานะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราอยากจะได้ก็คือ maximize systematic variance ก็คืออยากได้อีกพื้นที่สีเขียวเขียวเข้มๆนะให้เยอะๆ ก็หมายความว่าเราอยากจะได้ตัวแปรอิสระน่ะที่มาอธิบายตัวแปรตามอ่ะ เยอะเยอะๆความพื้นที่เยอะๆ มันถึงจะเกิดประสิทธิภาพนะครับ และทีนี้อีตรงที่บอกว่า minimize น่ะอีตรงนั้นมันเป็นสิ่งที่มันอธิบายไม่ได้ พออธิบายไม่ได้เราก็ต้องการให้มันน้อยสิ มันก็ minimize error variance ก็คือ minimize นะครับ ส่วนอีตรงสีส้มน่ะมันมาเกี่ยวข้องงานวิจัยของเรา แต่ว่าเราไม่ต้องการมัน เราก็ control มัน control มันออกไป มันวิธี control มี 2 แบบ อันหนึ่งก็คือเราเอาตัวแปรมันออกไป ถ้าในห้องทดลองแล้วก็เอามันออกจาก นั้นไป แต่ถ้าทางสังคมศาสตร์มัน control ไม่ได้ ถ้า control ไม่ได้ นำมันมาวิเคราะห์เลยนำมันไปเป็นตัวแปรหนึ่งในการวิจัยของเรา แล้วใช้สถิติในการ control ของมันนะครับ ทีนี้ งานวิจัยเนี่ยมันจะมีความตรงอยู่2แบบนะครับ ความตรงภายใน internal validity กับความตรงภายนอกก็คือ external validity ตรงภายในก็คืองานวิจัยที่ คือผลความแตกต่างของมันน่ะเนื่องเกิดมาจากตัวแปรในงานวิจัยเราเท่านั้นนะครับคือตรงภายใน นะ ส่วนตรงภายนอกก็คือสามารถงานวิจัยเราสามารถสรุปอ้างอิงสู่ประชากรเป้าหมายได้ตรง ไม่ใช่ว่าเรา ทดสอบเกี่ยวกับ นักเรียน ปรากฏไปสรุปสู่ประชาชนอย่างเงี้ยไม่ได้ อันนี้ก็คือตรงภายนอกครับ ทีนี้ข้อแตกต่างระหว่างการวิจัยเชิงปริมาณกับเชิงคุณภาพนะครับ ก็อันแรกก็คือ ข้อค้นพบก็ได้ข้อสรุปทั่วไป แต่งานวิจัยเชิงคุณภาพก็ได้ข้อสรุปที่เป็นแบบพฤติกรรม แล้วก็งานวิจัยเชิงปริมาณเขาบอกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ มันกำหนดกรอบแนวคิดไว้อย่างชัดเจน แต่งานวิจัยเชิงคุณภาพนี่ กรอบแนวคิดนะมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามบริบทเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็งานวิจัยทางเชิงปริมาณใช้วิธี inductive นะครับ ส่วนทางเชิงคุณภาพเชิงคุณภาพจะใช้วิธี inductive ต่างกันนะครับ จากนั้นก็เป็น ระเบียบวิธีวิจัยของเชิงปริมาณก็จะแน่นอนชัดเจนว่าใช้ระเบียบวิธีวิจัย ส่วนทางด้านคุณภาพก็แบบ ใช้ตัวผู้วิจัยเป็นระเบียบวิธีวิจัยนะครับ ตัวผู้วิจัยเอง รูปแบบนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นวิจัยเชิงทดลองหรือเชิงนโยบายของเชิงปริมาณนะ เชิงคุณภาพก็ รูปแบบเป็นพวกสัญลักษณ์เป็นข้อมูลข้อเท็จจริงที่สังเกตมาได้นะครับ แล้วก็จากนั้นก็เวลาสรุปสู่ประชากรทั่วไป ก็เชิงปริมาณก็สรุปสู่ประชากรทั่วไปที่เรากำลังศึกษานะครับ แต่ข้อค้นพบของวิจัยเชิงคุณภาพนี่ก็อาจจะมาเป็นไปทฤษฎีอยู่พื้นฐานของกลุ่มเฉพาะนะเฉพาะที่ศึกษาเท่านั้น จะ generalize ไปสู่ประชากรอื่นไม่ได้นะ ไม่ได้จะถือว่าเราไปศึกษา ชาติพันธุ์วรรณาของกลุ่มกะเหรี่ยงมูเซอร์เขามีพฤติกรรมอย่างไรทำอย่างไร เราก็เข้าไปคลุกคลีผลที่ได้เราก็สรุปประเด็นของเขาไม่ได้ว่าไปสรุปสู่กลุ่มอื่น อันนั้นก็กลุ่มเท่านั้นนะครับ แล้วก็ อันเชิงปริมาณจะใช้วิธีสถิติเป็นหลัก นะครับใช้สถิติเป็นหลัก แล้วก็อีกส่วนทางด้านนี้ก็คือใช้วิธีทางด้านคุณภาพก็จะใช้วิธีการบรรยาย narrative ครับสำหรับวันนี้ก็ ในหัวข้อครบเครื่องเรื่องวิจัยก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ในโอกาสหน้าผมก็จะนำประเด็นใหม่ๆที่น่าสนใจมานำเสนอให้พวกท่านได้ฟังได้รับรู้ได้ความรู้ต่อไปนะครับกราบขอบพระคุณอย่างสูงครับ สวัสดีครับ